มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นรถนะครับยอดนิยมของวัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับ เป็น Mini Cooper R56 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับของเดิมลูกค้านะครับเป็นสล็อตจานบินนะครับ ไม่ได้เป็น smart ทีเดียวนะครับ เป็นกึ่ง smart นะครับ พออายุการใช้งานไปสักพักหนึ่งครับรีโมทรุ่นนี้จะเป็นฐาน arc นะครับ พอกดไปสักพักหนึ่งจะไม่ได้แล้วนะครับ เกิน 10 ปีจะไม่ชาร์จด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องของรีโมทนะครับ ใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิน 10 ปี ผมแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้นะครับ เหมือนตัวนี้กดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เสียอารมณ์นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ลูกค้าทำใหม่นะครับ ตัวนี้เราทำขึ้นมาใหม่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะโปรแกรมเราจะทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ก่อนส่งมอบนะ ตัว center lock นะครับ สังเกตกดล็อกนะครับ ไฟขึ้นนะครับ unlock โอเค อีกทีนึงนะครับ ทดสอบตัวที่เราโปรแกรมขึ้นใหม่นะครับเนี่ยล็อกนะครับ unlock โอเค เราจะทดสอบของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่แต่ว่าก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับ นี่ล็อกนะครับ unlock กดไปสัก2-3ครั้งแบตก็จะหมดก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ของเราเนี่ยตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งสามารถแกะเปลี่ยนฐานได้ตลอดถ้ามันหมดนะครับ แต่ตัวเดิมไม่สามารถแกะเปลี่ยนได้ แกะเปลี่ยนเมื่อไหร่เสียเมื่อนั้นมาโอเค เราทดสอบ test start ครับ ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยครับเข้ามานะครับ เหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P นะครับ ตัวนี้ต้องสล็อตเข้าไปในรูนะครับ ฟังเสียงล็อกคอลอดนะครับ กดปุ่ม IG on เรียบร้อยนะครับ เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายนะครับ โอเค ดับสล็อตออกมา เอาตัวของลูกค้าอันเดิมสล็อตเข้าไป ฟังเสียงล็อกคอลั่น กด IG on เรียบร้อยครับ ก็เป็นว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมของ Mini Cooper R56 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ limited ด้วยนะครับเบาะแดงทั้งคันนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ตามเบอร์ข้างหลังนี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ หรือก็มีรถนะครับคันใหญ่ๆใน Mobile Support นะครับ เบอร์ตามเข้ามาตามเข้ามานะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ โซนนนทบุรี ช่างกุญแจเอชินนนทบุรีนะครับ 0838978964 นะครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ